สำหรับคันนี้มีเพียงคันเดียว ลูกค้าที่กำลังอยากได้รุ่นนี้อยู่นะคะ ชมคลิปนี้ให้จบ ล้อแม็กก็จะเป็น two-tone นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะลูกค้า ยางใหม่นะคะ ถ้าเรามาเลือกเล่นเป็น Majesty ลูกค้าก็จะได้รถในราคาที่มันไม่สูง แต่ได้ปีใหม่นะคะ ในออปชั่นที่มันพอๆกันนะคะ เป็นหัวมิกกี้เมาส์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็สามารถนวดได้เดี๋ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าบอยรถบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับเซลพี่แนนซี่นะคะ ในช่องทาง YouTube อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะบอกได้เลยว่ารถคันที่แนนซี่นำมารีวิวนะคะ คันนี้เป็นที่ต้องการในท้องตลาดอย่างมาก เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่นำเข้าแล้วนะคะ ประเทศไทยไม่ได้นำเข้าแล้ว แต่ที่บอยรถบ้านมีนะคะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ อยากได้รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ เพราะว่าที่ต้องการในท้องตลาดแล้วก็เต็นท์รีวิวกันเยอะมากว่ารถรุ่นนี้นะคะ เป็นที่ต้องการแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆ ใครที่มีนะคะ เหมือนมีพระราคาดีเลยก็ว่าได้นะคะ แต่วันนี้มาจอดแล้วที่บอยรถบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ตัวนี้นะคะเข้าใหม่เลยนะคะ เป็น Toyota Majesty สองจุดแปด Premium นะคะ ผลิตปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถตู้หรูหรานะคะ ระดับ premium car ก็ว่าได้นะคะ รุ่นนี้ด้วยรูปทรงเอกลักษณ์ของเขา เอ๊ะ บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยหน้าตามันแปลกจังเลย ทำไมไม่เคยเห็นเลย มีรถรุ่นนี้ในท้องตลาดด้วยหรอ ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าเคยได้ยินนะคะ ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้จะเป็น Toyota Venturi นะคะ แต่ตอนนี้ Venturi ไม่มีแล้วนะคะ ในรถตู้ของ Toyota นะคะ ก็ผลิตเจ้า Toyota Majesty มาได้สักช่วงเวลาไม่นานนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่ระดับผู้บริหารนะคะ หรือครอบครัวที่ต้องการรถตู้ในระดับหรูหราไว้ใช้งานนะคะ เพราะว่าราคาของเขาตอนนั้นออกห้างก็ประมาณไม่เกิน สอง ล้านนะคะสำหรับ Majesty เนาะแล้วก็ตัวนี้ดีไซน์นะคะ ด้านหน้าของเขาจะดีไซน์ออกมาคล้ายๆ Toyota Alphard นะคะ แต่ว่า Alphard จะราคาค่อนข้างสูงกว่าเยอะ พอมาเป็นเจ้า Majesty เนี่ยก็เหมือนเอาเจ้า Venturi กับ Alphard นะคะ มาดีไซน์นะคะ ปนกันนะคะ จนออกมาเป็นเจ้า Majesty คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้นะคะ ที่เขาบอกว่ามันหรูหรามากนะคะ แล้วก็น่าใช้งานมากๆเลย แล้วราคาจับต้องได้นะคะ ราคามือสองแพงกว่ารถใหม่ แต่บอกเลยว่าน่าใช้งานจริงๆนะคะสำหรับคันนี้มีเพียงคันเดียว ลูกค้าที่กำลังอยากได้รุ่นนี้อยู่นะคะ ชมคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังอยากได้รุ่นนี้อยู่ ต้องการรถสวยสภาพดีนะคะ รีบโทรแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นนี้ ด้านหน้าของเขาดีไซน์นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำกันชนหน้าแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ projector lens แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ที่มีระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติค่ะลูกค้า โอ้โห แค่ดีไซน์ข้างหน้านะคะ แค่ดีไซน์ข้างหน้าของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยหรูหรานะคะ แล้วย้ายเครื่องยนต์เนี่ยมาอยู่ด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะคะลูกค้า เครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซล เดี๋ยวแนนซี่เปิดเครื่องยนต์ด้านหน้าให้ลูกค้าได้ชมหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซล หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ ตัวนี้ แล้วบอยรถบ้านอย่างที่บอกค่ะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นค่ะ เครื่องยนต์สดมากๆนะคะสำหรับเจ้า Majesty ตัวนี้นะคะ รองรับน้ำมันนะคะ สูงสุดได้ถึงน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ บอกได้เลยว่า Majesty ตัวนี้นะคะ ให้ความ luxury van มากๆนะคะ แล้วก็เป็นความต้องการสูงนะคะสำหรับบุคคลที่มีความ high-end นะคะ มีความ high-end ในตัวเอง อยากได้รถตู้รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ Majesty เนี่ยนันบอกเลยว่าสวยมากๆ นั้นเคยได้รุ่นแกนมานะคะหนึ่งคัน เมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วมีเข้ามาเนี่ยหนึ่งคันเป็นรุ่นแกน ลูกค้าเนี่ยโอนจองมาจากต่างจังหวัดนะคะ ส่งรถต่างจังหวัดไม่ต้องเห็นรถเลย เพราะว่าเขารู้ในความที่เอ่อเป็นตัว Majesty เนี่ยคือรถเนี่ยสวยหรูหราอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นอยู่ในเต็นท์รถที่มีคุณภาพแบบนี้นะคะ เขาได้สินค้าดีไปแน่นอนค่ะ บอกได้เลยว่าใครที่อยากได้อยู่นะคันนี้เนี่ย สมควรค่าแก่การเป็นเจ้าของมากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันหน่อยเนาะแล้วก็ไปดูภายในนะคะ ลูกค้าอ่ะตัวนี้ขนาดล้อนะคะ ขนาดล้อแม็กของเขาจะขนาดล้อเนี่ยคือสอง สามห้า หกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ล้อแม็กก็จะเป็น two-tone นะคะ เป็น two-tone โครเมียมตัดดำนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะลูกค้า ยางใหม่นะคะ สองพันยี่สิบสอง เพิ่งเปลี่ยนเลย เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาเลยนะคะ อ่ะ เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาได้เลย คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจกด้านข้างสามารถพับปรับไฟฟ้าได้ เดี๋ยวเราดูดีไซน์ตรงด้านคนขับก่อนดีกว่า อ่ะ ด้านข้างและด้านคนขับ เบาะของเขานะคะในรุ่น Majesty จะมีทั้งหมดสองโทนจะมีโทนดำกับโทนเบจนะคะตัวนี้จะเป็นโทนสีเบจ โอเคนะคะตัวนี้ภายในนะคะจะเป็น แต่งด้วยลายไม้นะคะตกแต่งด้วยลายไม้แล้วก็เป็นเบาะหนังสีเบจในด้านคนขับนะคะแล้วก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะอ่ะเดี๋ยวแนนซี่ขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทเนาะ โอเค อ่ะจะเป็น push start นะคะในรุ่นพรีเมียมเนาะแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะหก speed เลขไมล์นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนโลนะคะคันนี้เข้าศูนย์อยู่นะคะในทุกระยะนะคะแล้วก็เป็นรถบ้านที่สภาพดีมากๆนะคะโอ้โหแค่แค่เข้ามานั่งอ่ะอันนี้เป็นเป็นตัวคนขับนะคะแค่เข้ามานั่งก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันหรูหรามากๆนะคะเหมือนที่เราเคยรีวิวพวกเอ่อโตโยต้าอัลพาร์ดนะคะโตโยต้าเวลไฟนะคะตัวนี้แนนว่ามันก็โอเคอยู่แต่ราคามันเบากว่าแล้วก็ย่อมเยาวกว่านะคะถ้าเรามาเลือกเล่นเป็น Majesty ลูกค้าก็จะได้รถในราคาที่มันไม่สูงแต่ได้ปีใหม่นะคะในออปชั่นที่มันพอๆกันนะคะอ่ะ ระบบเครื่องเสียงก็คือใช้งานได้ครบทุกอย่างทุกโหมดนะคะ ตัวนี้ อืม แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะในด้านคนขับนะคะ Cruise Control นะคะสามารถใช้งานได้หมดนะคะแล้วก็คู่มือการใช้งานทุกอย่างนะคะคือมีครบทั้งหมดเลยนะคะลูกค้า ถุงลมนิรภัยนะคะก็จะมีทั้งหมดรอบคันแล้วก็จะมีตรงเข่าคนขับด้วยนะคะตรงนี้จะมีแอร์แบ็กอยู่นะคะลูกค้า โอเคเป็นหนังแต่งด้วยลายไม้นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆนะคะไม่ช้ำนะคะลูกค้าโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะว่าตัวเนี้ยมัน luxury แค่ไหนนะคะในรถตู้สิบเอ็ดที่นั่งเนาะด้านหลังหรูหรามากเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
โอเคตัวนี้นะคะก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะเปิดปิดสองข้างเลยนะคะก็จะเป็นไฟฟ้าอ่ะเข้ามาปุ๊บโอ้โห ลูกค้า แค่เปิดประตูเข้ามาปุ๊บบ่งบอกถึงความหรูหรามากนะตัวนี้เป็นเบาะสีเบจเนาะแล้วก็เป็นหัวมิกกี้เมาส์นะคะตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็สามารถนวดได้เดี๋ยว บริหารหลัง นั่นขออนุญาต เฮ้ย เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ปรับได้ โอเค เข้ามานั่งแล้วอะรู้สึกว่า มันหรูหรานะเพราะว่าเคยเคยรีวิวเอาผาดไปนั้นว่าตัวเนี้ยนั่งสบายนั่งสบายมาก เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ด้วย แล้วก็แต่งลายไม้ มันกว้างอะนั้นว่ามันมันมันดูกว้างมากอะ แล้วก็หรูหรานะคะในในระดับในระดับ high-end ก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวลองปิดประตูแล้วเดี๋ยว อึ๊บตัวนี้ประตูเนี้ยสามารถปิดจากตรงนี้ได้แล้วก็จากตรงคนขับได้ค่ะตัวนี้นะคะลูกค้าจะมีม่านให้ด้วยเนาะอ่ะมีม่านให้ มีม่านให้ครบนะคะแล้วก็มีไฟฉายระบบแอร์ควบคุมตรงนี้นะคะปุ่มนวดมีครบเบาะปรับไฟฟ้า เดี๋ยวลองเดินเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งตัวในนั้นว่าก็มันสามารถเดินหน้าถอยหลังได้เนาะตัวนี้สามารถเดินหน้าถอยหลังเข้ามาได้ถึงตรงนี้เลยนะคะ อืมนี่ โอเค ฟึบ นี่ นะคะ เพื่อใช้พื้นที่ด้านหลัง อ่า กว้างอยู่แล้วภายในคันนี้นะคะลูกค้าสะอาดมากๆนะคะอย่างที่บอกค่ะเป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่สกปรกแน่นอนนะคะแล้วตัวนี้นะคะระบบความปลอดภัยนะคะดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับเจ้า Majesty ตัวนี้นะคะลูกค้า แล้วมันไม่นำเข้าแล้วไม่นำเข้าแล้วค่ะแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าเราจะเจอที่เวลาเขารีวิวกันเยอะมากว่ารถรุ่นนี้เป็นที่ต้องการในท้องตลาดสูงมากเป็นที่ต้องการสูงมากนะคะบอกได้เลยว่าใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะโอ้มีม่านรอบคันเลย ดีไซน์ด้านท้ายสวยมากลูกค้าด้านท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะสัญลักษณ์โลโก้ของเขาเลย Toyota Majesty นะคะ ดูดูใหญ่มากดูคันใหญ่มากลูกค้า ฟึบ อ่า ฟึบ ด้านท้ายเบาะสามารถพับได้นะคะเบาะคู่นี้ลูกค้าสามารถพับแล้วแขวนขึ้นมาได้นะคะสำหรับใครที่จะต้องการใช้พื้นที่แค่สี่ตัวข้างหน้านะคะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยต้องการที่จะวางของวางถุงกอล์ฟนะคะหรือว่าต้องการวางสัมภาระต่างๆนะคะกระเป๋าเดินทางนะคะ ก็สามารถพับเบาะตรงนี้ได้ค่ะลูกค้า โอ้โห ดูมาแล้วทั้งคันนะคะดูมาแล้วทั้งคันบอกเลยว่าสวยน่าเป็นเจ้าของน่าจับต้องจริงๆนะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถนัดดูรถจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีค่ะแล้วก็สามารถทดลองขับได้นะคะเอกสารการซื้อขายไม่ครบถูกต้องทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกุญแจสำรองนะคะเล่มทะเบียนรถนะคะของเรามีครบทุกอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งแล้วมาฟังราคากันซิว่าเจ้า Majesty ตัวเนี้ยเราเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ รถตู้ สีดำระดับผู้บริหารหรูหราแล้วก็ high-end มากๆนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะผลิตสุดท้ายก็คือปี สองพันสิบเก้า ของตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะคะ มีเล่มทะเบียนให้ลูกค้าได้ดูแล้วก็ตรวจสอบครบแน่นอนนะคะ ย้ำรุ่นแล้วก็ราคาของเขาอีกหนึ่งครั้งค่ะ Toyota Majesty สองจุดแปด Premium ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะคะ รถบ้านมือเดียว เอกสารซื้อขายถูกต้องทุกอย่างค่ะ ราคา สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของเจ้า Majesty ตัวนี้นะคะ สามารถโทรสายด่วนนะคะ เข้ามาได้เลยที่เบอร์แนนซี่นะคะ อยากดูรถจริงทดลองขับ นัดเจอได้เลยนะคะ หรือใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ สนใจเข้ามาดูก่อนได้เลยค่ะแนนบอกเลยว่า Majesty ตัวนี้ไม่จอดนานแน่นอน เพราะว่าความต้องการของท้องตลาดค่อนข้างสูงนะคะ แล้วสินค้ามีน้อย ไม่ผลิตแล้วนะคะ ไม่นำเข้าแล้วนะคะ แต่ความต้องการสูงบอกได้เลยว่าของดีมีไม่เยอะนะคะ รีบโทรกันเข้ามาค่ะ ฝากเจ้า Majesty คันนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยู่จังหวัดไหนทั่วประเทศไทย แนนมีบริการจัดส่งรถให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยนะคะ จะซื้อสด จะจัดไฟแนนซ์โทรเข้ามาคุยรายละเอียดการซื้อขายกันก่อนได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ของบอยรถบ้าน แล้วก็เซลแนนซี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ